พ่อหนุ่มหน้าหล่อ เจมี่ เร้ดแน็ปป์ เอ่ยรายชื่อ คนที่เหมาะสมเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของทัพหงส์แดง ลิเวอร์พูล พร้อมลั่นมั่นใจทำผลงานได้ดีแน่นอน แม้จะมีความกดดันที่รับงานต่อจากเจอร์เก้น คล็อปป์ เจมี่ เร้ดแน็ปป์มีความมั่นใจอย่างมากว่าชาบี อลอนโซ่เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดในการเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลหลังจากเจอร์เก้น คล็อปป์ ประกาศว่าเตรียมอำลาตำแหน่งหลังจบฤดูกาลนี้ ความสำเร็จของอลอนโซ่ในฐานะกุนซือของไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่ได้แสดงให้เห็นถึงทักษะการจัดการทีม และการพัฒนานักเตะได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้เขาเป็นผู้ที่มีศักยภาพสูงในการนำพาลิเวอร์พูลไปสู่ความสำเร็จต่อไป เร้ดแน็ปป์ยังชื่นชมอลอนโซ่ในเรื่องของระบบการเล่นและความแตกต่างที่เขาอาจนำมาสู่ลิเวอร์พูลซึ่งอาจต้องการการปรับเปลี่ยนจากระบบกองหลัง 4 คนที่ทีมใช้มายาวนาน นอกจากนี้เขายังเน้นย้ำถึงความเสี่ยงและโอกาสที่อลอนโซ่จะได้รับหากเขาตกลงรับตำแหน่งนี้ โดยมองว่าเป็นโอกาสของชีวิตที่ไม่ควรพลาด การสนับสนุนจากแฟนบอลและการพัฒนานักเตะจนจำไม่ได้ ถือเป็นสิ่งที่เร้ดแน็ปป์เชื่อมั่นว่าอลอนโซ่สามารถนำมาสู่ลิเวอร์พูลได้ เขามองไม่เห็นใครที่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้มากไปกว่าอลอนโซ่ ในเวลานี้ความเห็นของเร้ดแน็ปป์ที่เคยเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลและมีความผูกพันกับสโมสรนั้นแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นอย่างมากที่เขามีต่ออลอนโซ่และความหวังที่เขามีต่ออนาคตของทีมใต้การนำของอลอนโซ่